เพียเพียป้าป้าป้า
อืม นั่นนั่นนั่น
มันแม่มัน
ปะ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 ฟองนอนฟองเอา นี่หลานนี่แม่จะช่วยนอนบวก
หัวแม่ซะก็
เพียเพีย
ป้าป้าป้า
โอ้ยเก็บทองมามาเถอะโอ้ย
เพีย
กูเบีย
ไอ้เข็งไอ้ดุกไอ้ข้อเอาปลาข่อนนะพี่น้อง
เนี่ยเพีย
ดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ควายน้อยร้อยล้านก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นจับปลาเด้อจ้าพี่น้อง ไปเอาปลาข่อนนำกันเด้อจ้า มาจ้า กำลังสาน้ำออกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งจ้า ยายจัน แข็งแรงขนาด สาน้ำออกแล้ว มื้อแลงสิแล้วบ่ <laughs> น้ำซาหลายแท้ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดกั้นไว้คูสาติ
กันคู่สาไว้
กั้นคูสาไว้ แล้วก็วิดน้ำไป
ที่นั่งไป
อืม มันนี่ก็แห้งทางนี้ก็จับได้เลยว่าติ
อืม
ป๊าดพี่น้องพุ่นน่ะ บ่อนบักใหญ่พุ่นดำคือลืออยู่ มันสิเป็นปลาอิหยังเด้อบัดนี้มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า บัดนี้กินข้าวแล้วแล้วพากันอิ่มแล้วมาหาปลาจ้า ถ้ากินแลงตัวพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ปลาเทิงบ่อนใหญ่บ่อนน้อย พุ่นน่ะพี่น้องปลาบ่อนอยู่จ้าพุ่นน่ะ ตัวใหญ่อยู่เด้น่ะ เทคนิคนี่ต้องไล่ให้มันไปหม้องแห้งๆ มันจั่งสิไปบ่ได้ วิ่งสอนวิ่งหุบเอาเลยแหล้ว
มันเข็งเข็ง
คุณหญิงนัวลูกก็มาหาให้กำลังใจยายเหมือนเดิม มาให้กำลังใจยายจันค่ะ คุณหญิงนัวลูก
คนนั้นแฟนก็ไม่ให้กำลังใจ
อืม ให้กำลังใจยายจันหาปลานะ จกไปจกไปพองูบ่ไหวเด้ แต่กี้แต่น้อยๆไปขุดหูปู โอ้ย หูหยังซ่าเลิกแท้วะ ขุดไปขุดไปว้าย
งูสิ
จกข้องูขึ้นมาแล้ว มาเอาปลาข่อนนึงสิละจ้าพี่น้อง วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาเนาะ หาปลาข่อนตัว สาเห็ดคู่สาก่อนพี่น้องน้ำไหลจ้า น้ำกันไหลไหลฝนตกแห้งคัก
มันคือมื่นแม่มเถอะวะ
<laughs> ฮือกินสไป <laughs> ว่ามันวินสไปติ
ฮะบ่เป็นดอก
<laughs> ก่อนมานี่กินสไปมาเด้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันเด้อสิเป็นแนวใดวินสไปบ่เหมือน <laughs> หากินหมานหรือหากินหมาเหมือน <laughs> นั่งเฮ็ดแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง <laughs> ลีลาลีเลียแล้วแช่สปาโคนแล้ว ไปสวนเอาโลดเปียงยายจัน
ว่ามันสิบ่ได้ เอามันหมด
ได้ พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
โทร โทรทัศน์เขาเอาอาบโคลนไหมหน้าดำ
<laughs> อาบตัวเขาสปาโคนเนาะ
อืม
เจ้าของก็สปาโคนคือกัน <laughs> เทิงแขนเทิงมือ เทิงขา สปาโคลนเนาะสปาธรรมชาติ เสียอย่างเดียวกินคุ้ย <laughs> บวกคุ้ย
พี่
อืม ซ่อนเอาเลย เอาแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว ยายจันน่ะ เริ่มสอนแล้วล่ะจ้า จะคือไหมมาดูด้วยจะคือหรือไม่คือ
พี่พี่
คนหมาหรือคนหมาน <laughs>
พี่ แม่มึง เอาเสียจังไดล่ะพี่สิได้
เขาก็สอนเอาคือหวกนี่แล้ว เออพุ่นน่ะบ่อนอยู่พุ่นน่ะ ว้าย <laughs> คือลมคือลม <laughs>
ได้ปลาใส่เนาะเดี๋ยวบ่เนาะปลานี่
เพิ่นคือว่ามีหลาย
มีหลายอยู่เพี่ย มันคือบ่มาวะ
มันอยู่หั่นล่ะมันบ่อนเนาะ
เพี่ยเพี่ยปลาปลาปลา
อืม นั่นนั่น นั่น
ปลาแม่มึง
อู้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 เขาวิ่งบ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไม่จ่ายเอออยู่บ่อน้อยนั่นละบ่อน้อย
โอ้ย
เห็นบ่ฮือหนีแล้ว อื้อนั่นเด้ป้ายายจันคือเก่งถูกวะ จันจับได้แล้วโอ้ โอ้ใส่ถุงแหล่เลยจึงดึกขึ้นมา ป้าจับแม่นขนาดจับปลามือเปล่าเนาะมัดแน่ล่ะ <laughs> ว่ามัดเด่นออกเด้ อืม ดึกขึ้นมาเลย เออ นั่นละ ได้แล้วจ้าพี่น้อง ปลาข้อน้อยตัวหนึ่ง
พี่พี่ พี่เล่น พี่พี่
หาเบิ้งอีกก้อนพุ่นอ่ะ ได้แล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วปลา ปลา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  ได้แล้วได้แล้วยายจันได้แล้ว
เอาไปเฉียงเห็นจังได
ใส่นี่เหมือนเดิม
โยนมา
อย่าให้ปลาข้อออกนะ
บ่เฮียสิ
ระวังปลาข้อออก เออ มัดแน่นๆ เออ ดึกขึ้นมา <laughs> ช้ำช้ำช้ำ คนหญิงนอนแล้ว คนหญิงเหนียคนหญิงเหนียเป็นการล่อปลาของยายสีจันทร์ <laughs> เห็ดคู่สาไว้แล้วก็ตักน้ำเซ่บัดนี้ ให้ปลามาเข้าสวิงนะครับ
พี่
มาดูกันเลยครับพี่น้อง พอละ สาเขาสาเขาแล้วเด่นเด้ปลาขอปลาเข็งอ่ะข้าวเดียว เก่งขนาด ปูบึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด <laughs> ต้องมีเสียงเพลงบิวเด้ <laughs> ยังสิมีแห้งเด้อ คือบ่คือบ่
ขี้ดิน บ่มีไม่ได้ขี้ดิน
<laughs> มีแต่ขี้ตลกว้ายยังเด่น อะไรเต้น อีหยังเต้นจึกจึกบัดหนึ่ง หนูลูกไม่ดูช่วยยายเลย คอยดูนะครับว่ามันจะคือไหม น้ำกำลังสิบกแล้ว สามาแล้วสี่ถึงห้าชั่วโมง <laughs> ฝนก็ใกล้จะตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทางพุ่นฝนตกปะจ้าพี่น้อง ทางนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วป้าป้า
พี่พี่พี่
ใส่ละเต้นละติอีหลูคือเรียนวะ มีไหมนัวลูกดูให้ยายสิ ใช่ไหมใช่ปลาไหม วิ่งก็วิ่งขาด หลอดออกหูบ่
จักแม่มเหรอพี่
<laughs>
ว่าสิเอามามื้อเช้าก็จะมันยากยากแม่มเถอะ เนี่ยยิงขาด
อืม จ้าพี่น้องเริ่มเต้นแล้วน้ำบกอ่ะ เห็นแต่ขีบปลาวายแหวกว่ายมาแล้ว เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องหมองใด แหวกว่าย มาตามลำน้ำลำห้วย พุ่นอ่ะปลา ขี่ปลาคอด้วยนั่น ไหวอยู่นั่น ดำๆคือลือคือลืออยู่นั่นกำลังไหลมาน้ำน้ำ
โอ้
ใกล้ฮอดใกล้ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดวิ่งแล้ว
หกขากูบ่ขึ้น นี่ไปเฉียง เอ้าไปเฉียง
ดึกขึ้นมา เก่งขนาดจ้าพี่น้องพุ่นน่ะจับปลามือเปล่ายายจัน ได้สองตัวในครั้งเดียว นั่งลีหลางลีเลียเลย เออเอาใส่ไปในขู่เลยยายจัน พี่พี่พี่ท้ายไปนี่
เนี่ยตัว
มันขนาดพี่น้องเพี่ย
ตัวหนึ่ง
ได้เลย
โอ้ยว่ามันสิบ่ได้ลงก็ได้ลงคือเก่าหลายหลาย ป้าป้าเขาสิออกบอกนี่โอ้ตายตายตาย
ไปไปแล้วฝนจะตกแล้ว
เออเขาตากู เขาตากู
ป้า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 ฟองนอนฟองเอา นี่หลานนี่เรียกจะช่วยนอนบวก
หัวแม่ซะก็จะ
เพี้ยเพี้ย
ป้าป้าป้า
โอ้ยเก็บทองมามาเถอะโอ้ย
เพี้ย
กูเบีย
ทั้งไอ้เข็งไอ้ดุกไอ้ข้อเอาปลาข่อนเด้อพี่น้อง
เนี่ยเพี้ยอีกมีอีกแล้ว
เออ เรานอนเอาเลยเด่น
มามามาเร็วๆลุกขึ้นเถอะโอ้ยฝนสิตกฝนสิตกหาเอ้ย
ได้ เพียหลายแล้วละมา
มืออื่นเอาไหม
เออ ให้นาน นาไม่ใช่ตัว นอนเอาลีล่ะลีเลีย
เอา
วิ่งอยู่เสละยาย
ฮะ
ได้หมาลืมวิ่งได้บัน
ใส่วิ่งอยู่ใส่น่ะ
ทางหลังทางหลังเดี๋ยวเห็นอยู่ทางหลัง
จะว่า
ใส่วิ่งนี่
อืม
มันไปเป็นลืมวิ่งไว้ซะ
ได้เต้าลืมหมา
ได้ปลาลืมวิ่ง เอาบันนี้
โอ้ยมันจะขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้
เที่ยวลมนั่งลุกนั่งลุกไหลเรา เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ให้ไปจูงเอาบ่เดิน
บ่บ่
โอ้
ป้าป้า
มึงสิไปถือวิ่งมาให้ โอ้เสร็จละวิ่ง มามาจะเฝ้าไปเสียดายคนสิตกหำ
เพี้ย ป้าตัวบักใหญ่เลยนี่
อันนี้คือบางส่วนของผลงานที่จับได้เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับควายน้อยร้อยล้านในเด้อจ้า แล้วสิหาคลิปวิดีโอม่วนๆมาให้เบิ่งกันอีกจ้า Subscribe หม้องนี้เลยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า